เอาแล้วเขาก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Slaughter ครับ วันนี้จะมาสอนใช้โปรแกรมนะครับ OBS Studio นะครับ ให้มันทำงานแยกเสียงเสียงเกมกับเสียงไมค์นะฮะ ก็จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ อันดับแรกครับมาที่ Setting ตรงนี้นะฮะ มาที่ Output ครับ เลือก Recording ครับ จากนั้นไอ้ตรง Type นี่นะฮะให้เราเลือกเป็น Standard นะครับ จากนั้นครับวิดีโอเลือกเป็น MP4 นะ แล้วก็ Audio Track ให้ติ๊ก 1 กับ 2 เอาไว้นะฮะ จากนั้นกดปิดไปครับ กดโอเคนะฮะ จากนั้นกดโอเคครับ โอเค จากนั้นมาที่ตรงนี้ครับ รูปฟันเฟืองตรงนี้นะฮะ Audio Mixer ฮะ กดที่ Advanced Audio Option นะฮะ Advanced Audio Property ฮะ ให้เราเลือกอันนี้ อันนี้จะเป็น Desktop Audio นะฮะ คือเสียงในคอม ส่วนอันนี้เสียงไมค์ของเรานะฮะ ให้เราติ๊ก 1 เป็นเสียงคอมของเรานะฮะ แล้วก็ติ๊กอันที่ 2 ตรงนี้นะครับ จากนั้นอันที่ 3 ก็คือเสียงร่วมกันนะฮะ 3 อันนี้ 2 อันนี้ 2 อันนี้คือเสียงร่วมกันนะครับ โอเค จากนั้นก็กดอัดได้เลยครับ หลังจากกดอัดเรียบร้อยนะฮะ เราลองมาดูในโปรแกรมกันนะครับ อันนี้ฮะ เห็นไหมครับ เสียงมันจะแยกกันฮะ อันนี้จะเป็นเสียงในคอมนะครับ จะเป็นเสียงพูดของเรานะครับ เห็นได้ว่าเสียงในคอมจะไม่มีนะฮะ จะมาอยู่ที่เสียงพูดของเราตรงนี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย